เช็คดวงการงานการเงินความรักและโชคลาภวันนี้กันบ้างนะคะ ดวงการงานเป็นอย่างไร โอ้โห การงานวันนี้เจริญก้าวหน้า มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้ลูกค้ารายใหญ่สำหรับใครเป็นเจ้าของกิจการวันนี้มีการขยับขยายงานหรือมีการดีลงาน การเจรจาต่อรองสำเร็จได้เงินนะคะ ได้เงิน งานสำเร็จเงินมานะคะ งานเจริญก้าวหน้างานดีมากๆวันนี้มั่นคง การเงิน โอ้โห การเงินนะคะ การเงินวันนี้การ ซื้อการขายนะคะ วันนี้นะคะ มีปัญหาเล็กน้อยแต่สำเร็จนะคะ ใครยื่นกู้นะคะ ใครทำเอกสารเกี่ยวกับการเงินวันนี้อาจจะต้องแก้ไขเล็กน้อยแต่ยังไงสำเร็จนะคะ แก้ไขปัญหาการเงินได้นะคะ การเงินวันนี้ควรวางแผนรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะนะคะ ให้รอบคอบนะ การเงินวันนี้แต่ยังไงการเงินก็ยังปังอยู่นะ มาดูเรื่องความรักกันบ้าง ความรักวันนี้ใครคิดถึงแฟนเก่า นะคะ ถ้าคิดถึงคนเก่าคนเก่าๆจะวนเวียนติดต่อกลับมา แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีใครเนี่ยนะคะ จะได้พบได้เจอคนที่เคยทำบุญร่วม ร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะ เป็นคนที่เคยทำบุญทำกุศลร่วมกันมานั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวันดีเนาะ โชคลาภวันนี้อย่าลืมเลขเก่าเลขคำนวณนะคะ หรืออายุพ่อเราอายุแฟนนะ เก้าสี่หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์นะคะอ่ะขอให้โชคดี วิธีทำบุญเสริมดวงทำบุญกับพ่อนะคะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับเด็กทำบุญด้วยเสื้อผ้า ผ้าห่อศพโลงศพ ดีมากๆ ระวังโรคเก่ากำเริบนะคะ ใครวันนี้นะคะ ระวังโรคเก่ากำเริบอาจจะต้องไปหาหมอหรือว่านะคะ ให้ดูแลปอดหลอดลมระบบทางเดินหายใจนะคะะใครมีโรคประจำตัวเกี่ยวแบบนี้นะคะ ก็วันนี้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อากาศร้อนๆรักษาสุขภาพนะคะ ระวังความเครียดความดันด้วย สีมงคลวันนี้สีแดงนะคะ สีฟ้าอ่อนได้นะคะ สีแดงฉ่ำๆนะคะ เป็นสง่าราศีใส่แล้วไม่ว่าจะเป็นสีเล็บนะคะ สีผมน้ำตาลแดงนะคะ เสื้อผ้าเนี่ยนะคะ สีแดงฉ่ำๆเนี่ยถูกโฉลกสุขภาพระวังหัวเข่าด้วยนะคะอ่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขกันทั่วหน้านะคะ เดินทางใกล้ๆขอให้เดินทางอย่างแคล้วคลาดปลอดภัย ใครได้ไปเมืองเก่าเมืองร้างนะคะ ไปโรงพยาบาลวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นโชคชะตาที่เราจะต้องไปนะ ถ้าไม่ได้ไปโรงพยาบาลก็ไปสถานวัดวาอาราม ช่วงนี้จิตเป็นบุญเป็นกุศลนะคะ อาจจะอุทิศตนนะคะ เพื่องานบุญงานกุศลเป็นคนจิตใจดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ คิดถึงเรื่องเก่าด้วยนะคะอ่ะขอให้โชคดีนะคะ กับเช้าวันนี้ค่ะ